มันมีเรื่องเด่นประเด็นร้อนในเอ่อใน X เมื่อวานนี้ผมเห็นทวีตอยู่ทวีตหนึ่งนะครับผมซึ่งเอ่อณปัจจุบันนี่มีการเข้าถึงไปแล้ว สองจุดเจ็ด ล้านวิวนะครับ นี่เป็นทวีตที่ทวีตตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเอ่อตีสี่นะครับนี่หนูไว้ใจมากๆเพราะหนูร้อนเงินอยากได้เงินหนูไม่เอามัดจำสักบาทหนูมาห้าสิบเจ็ดโลนั่งแก๊ปค่ารถหกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเกินเวลาตีสามเลทมาถึงตีสามห้าสิบแปดเขาไม่เอาเขาบอกให้กลับและหนูไม่มีค่ารถสักบาทเสียค่าทางด่วนโดนคนขับด่าหนูไหว้ละพี่ๆช่วยหนูทีค่ะหนูกลัวไปหมดมาไกลบ้านมากๆ แฮชแท็กศรีนครินทร์แฮชแท็กปทุมธานีแฮชแท็กดินแดงตอบหนูด้วยใจเขาใจเราพี่ไม่น่าทำแบบนี้ไปกลับพันสามหนูอุตส่าห์มาตั้งไกลหนูมั่นใจว่าพี่จะไม่เทก็บอกแล้วว่าอย่าเกินตีสามครึ่งกลับได้เลยยังไงก็ไม่ทันพี่ออกมาละแล้วค่ารถอะพี่หนูจะหาจากไหนให้เขาพี่ให้หนูกลับอะมันเกินแต่มันก็เร็วสุดแล้วพี่ห่างกันหลายโลหนูกล้ามาไม่เอามัดจำสักบาทแต่พี่มาเทเวลาแบบนี้เอ๋บอกว่าตีสามครึ่งเกินนั้นก็ไม่ทันแล้วหนูต้องทำไงอะพี่ <coughs> หนูมาถึงแล้วอะหนูไหว้ละพี่หนูไม่มีจริงๆหนูมีในบัญชีสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหนูจ่ายค่าทางด่วนแปดสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบหนูไม่เหลือเลยหนูโพสต์พี่ก็เห็นว่ามีติดบัญชีห้าบาทช่วยหนูหน่อยพี่ผมก็เออเอ๋เขาไปทำอะไรเขานัดไปทำอะไรกันตอนตีสามครึ่งอืมแล้วก็นั่งรถไปตั้งห้าสิบเจ็ดโลก็เลยลองมานั่งอ่านดูสักหน่อยครับแนะนำให้เปิดหน้าแคปโปรไฟล์มาลงค่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีการเก็บค่ามัดจำเพราะว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่เป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวหนูลงหมดเลยพี่เอ๋แท็กพี่ด้วยค่ะจะได้ช่วยกันแชร์มันจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีกสงสารที่สุดคราวหน้าต้องเก็บมัดจำนะคะค่ารถไปกลับก็ยังดีอย่าไว้ใจใครค่ะต่อให้เขาพูดจาดีแค่ไหนเป็นห่วงนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ ต้องให้โอนค่ารถก่อนไป พี่ครับเดี๋ยวมีคนช่วยครับไม่ต้องกังวลการเงินพี่ไม่ดีเหรอ มีแต่คนเชื่อคนไทยนี่มันเอาช่องว่างความเห็นใจกันมาหลอกกัน มึงคิดดูกะหรี่ที่ไหนจะเอาเงินตัวเองออกก่อนอีอีกะหรี่ก็โง่บอกแค่สามสี่ร้อยก็คงมีคนช่วยเสือกบอกเป็นพันเฮ้ย ไอ้นี่คือเขาเขาขายตัวเหรอครับหรือว่าพี่คนนี้เขา เอ้ยพี่คนนี้เขาพูดโกหกแน่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าของโพสเขาโพสว่าอะไร ไม่เชื่อถ้าหนูลงครบทุกอย่าง อย่าหนีนะคะ มาแหกคุยอ่านนะคะ หนูไปเกือบหกสิบโลมึงดูนะคะกูไปจริงค่ะแล้วมันบอกจะให้ สามพัน กูเลยไปเอ้าไม่ได้มีการปฏิเสธด้วย เจ๊ ผมนึกว่าไปล้างแอร์นี่น้องเขาขายตัวจริงๆเหรอครับ นี่น้องเขาขายตัวจริงๆเหรอครับเนี่ย เอ้า มันยังผิดกฎหมายอยู่ไม่ใช่เหรอครับบ้านเราอะ เชื่อครับว่าไปจริงไอ้นั่นก็เฮี้ยจริงๆแต่ที่สงสัยคือทำไมกว่าจะถึงที่นู่นเกินตีสามครึ่งในเมื่อตกลงกันตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งในแอปก็ โชว์ว่าถึงประมาณตีหนึ่งครึ่ง เขาไม่ตอบค่ะมาตอบตอนตีสองค่ะแล้วหนูค่อยเรียกรถค่ะที่แคปให้ดูคือตอนคุยค่ะ เคครับถ้ามีโอกาสไปแถวปทุมจะไปนัดขึ้นงานด้วย เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเฟมินิสต์อยู่ไหนครับเนี่ยนี่เฟมินิสต์ เฟมินิสต์ครับ ชาวเฟมินิสต์ทั้งหลายทำไมไม่มีทัวร์มาลงครับเนี่ย เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราหุยนี่คือมันไม่ใช่เป็นทวีตที่แบบว่าคนเห็นน้อยๆนะ เฮ้ยคนเห็นนี่ สองจุดเจ็ด ล้านวิวนะครับคนเห็น สองจุดเจ็ด ล้านวิวนี่ชาวเฟมินิสต์ในทวีตไม่เห็นจริงๆเหรอครับเนี่ยคือ คือผมจำได้ว่าตอนในเคสพี่โลเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นผมก็เห็นตอนที่พี่โลออกมายอมรับว่ามีการ ผูกปิ่นโตอะไรเนี่ยคือเขาก็ไปทัวร์ลงนะเขาก็ไปโหด่ากัน บึ้มบั้มซัมเบ้นะว่าแบบเอ้ยโหทำแบบนี้ได้ยังไงประเทศไทยมีเหรอเรื่องแบบนี้หรือว่าแบบเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันผิดกฎหมายนะทำไมมึงกล้าออกมายอมรับหน้าด้านขนาดนี้หรือแบบเออเอ้ยโหมึงมาพูดเปิดเผยในที่สาธารณะแบบนี้เลยเหรอทำแบบนี้ เออมันทำให้ผู้หญิงเสียหายหรือเปล่าทำไมตอนนั้นนี่พูดกันเป็นเสียงเดียวกัน energy คือแบบว่าปังมากแม่หรือว่า แค่แบบเวลาไม่กี่ปีคือทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับอันนี้อันนี้ผมอยากจะรู้ คือคือส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมเองเนี่ยมองว่าเรื่องพวกนี้มันควรจะถูกทำให้ถูกกฎหมาย
พี่บ่วงลองนัดน้องเขามาดูไหมครับว่าจริงไหมเดี๋ยวผมจ่ายค่าเดินทางให้ห้าสิบห้า
The fuck?
คือ คือผม ผมรู้สึกว่าคนเรามัน เอ่อ มันก็ ชีวิตใครชีวิตมันนะ ถ้าคุณอยากจะทำงานนี้สำหรับผม ผมไม่ได้มองว่ามันก็เป็นงานที่ พูด พูดตามตรงผมไม่ได้มองว่ามันเป็นงานที่มีเกียรตินะครับ แต่ผมก็จะไม่ได้ดูถูกเขานะครับ ผมก็จะไม่ได้บอกว่าแบบคนพวกนี้เป็นคนที่แบบว่าชั่วช้าเลวทรามอะไร คือเขาก็ เขาก็ทำงานของเขานะครับ แต่สุดท้ายอ่ะ มันก็นั่นแหละครับ มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นแนวๆนั้นไงฮะ หรือว่าแบบ เวลามันผ่านไปแล้ว มุมมองเขาเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ผมก็พอจะเข้าใจได้นะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย คนเรามันก็ความคิดเห็นมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงกันเร็วขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่า เออ ไม่รู้สิ อ่ะ เราลองมาดูกันต่อดีกว่า เอ่อ นิสัยเสียขาดความรับผิดชอบเทนัด มารู้ไหมว่าต้องเสียค่าเดินทางมาตั้งไกลแล้วมาปฏิเสธนัดแบบนี้ มันไม่ใช่คนปกติจะทำกันนะ หนูท้อมากพี่ร้องไห้จนเขายอมกลับมาส่ง แต่ก็รอเงินจากหนู อ๋อหมายถึงคนขับเหรอ สงสารกะ เอ่อ สงสารจังใครชอบเทงาน คนอื่นดูนะว่าคนทำงานเขาต้องโดนอะไรบ้าง คนทำงานเขาต้องการงานและตังค์ ถ้าเขามีตังค์เขาไม่มาขายหีกันหรอก <laughs> จะบอกให้ เออ ถ้าจะเทเขาคุณก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขา อืม ถึงจะเป็นลูกผู้ชายนะคะ ฝากไว้ให้คิด เออ ตาเองก็โดนเท โอ้ โอ้ คุณตาเองก็ ก็เป็นกะหรี่เหมือนกันเหรอครับ เอ่อ ได้เงินจ่ายค่ารถหรือยังคะ มีเงินติดตัวไหม ทักข้อความพี่มาค่ะ เจอพวกเสี่ยวพวกกระจอกมั้งครับเป็นแบบนี้ ออกมานอกพื้นที่ต้องมีมัดจำไว้เลยนะ ตัวเราเสี่ยงมากที่สุด อย่างน้อยถ้าโดนเทเราก็ยังมีเงิน เป็นกะหรี่อันดับแรกเลยอย่างโง่ค่ะ ถ้าโง่ก็เสียทั้งเวลาทั้งเงิน เอ้ย เป็นผู้ชายก็อย่าหน้าหนังหีค่ะ ถ้ากูไม่ร้อนเงินกูไม่ไปหรอก เออ <chuckles> โคตรเหี้ยเลยครับ ถึงบ้านยังครับเนี่ย ตอนนี้อยู่กับคนขับแก๊ปค่ะ รอเงินอยู่ แล้วได้ค่ารถกลับแล้วหรือยังอ่ะไม่ค่ะพี่คนขับวนมาส่ง แต่ว่ารอค่ารถ ตอนนี้อยู่ไหนปทุมค่ะพี่ ถึงบ้านแล้วเอ้า เอ้ยนี่รู้ได้ไงว่าเขาถึงบ้านแล้วครับเนี่ย น้องไม่ใช่มิตรในมิตรใช่ไหมหลักฐานมากลางเลย ไม่ใช่จ้าหลักฐานการคุยมีหมด แอคไหนคะแท็กหน่อยหรือเดมมาก็ได้ไลน์ด้วยก็ดีจะระวังแล้วเดี๋ยวจะไปด่าด้วย หาไม่เจอแล้วพี่ เปิดหน้าประจานมาเลยครับ เดี๋ยวลงค่ะพี่ คือผมผมพูดตามตรงนะ เอาแบบ คือถ้าสมมุติว่าผมนัดช่างแอร์มาล้างแอร์ ผมไม่เคยต้องจ่ายมัดจำ อันนี้เป็นอย่างแรก แล้วถ้าสมมุติว่าผมนัดช่างแอร์มาตอนสิบโมงครึ่งแล้วผมย้ำกับเขาไปแล้วว่าเฮ้ย พี่ พี่ต้องมาล้างแอร์สิบโมงครึ่งนะพี่ถ้าพี่มาไม่ทันพี่ไม่ต้องมาเพราะว่าผมมีธุระตอนสิบเอ็ดโมง แล้วเขายังมาแล้วเขามาถึงสิบเอ็ดโมงแล้วผมออกจากบ้านไปแล้ว อันเนี้ยผมบอกเลยไปถามใครเขาก็บอกว่าความผิดช่างแอร์ ไม่ใช่ความผิดผม หรืออ่ะหรือผมพูดไม่จริง ผมถามคุณดิมีใครนัดช่างแอร์จ่ายค่ามัดจำก่อนปะ มีใครเรียกช่างแอร์มาล้างแอร์จ่ายค่ามัดจำก่อนปะ ผมเกิดมาผมไม่เคยจ่ายอ่ะในเนี้ยเอาเอาในนี้ก็ได้เอาใน chat ก็ได้ใครใคร ใครเรียกช่างแอร์มาล้างแอร์แล้วจ่ายค่ามัดจำก่อนบ้าง แล้วแล้วอ่ะคำถามต่อมา ถ้าถ้าเป็นคุณคุณจะทำไงถ้าสมมุติว่าคุณนัดช่างแอร์ตอนที่คุณนัดคุณบอกไว้แบบย้ำไว้แล้วว่าเฮ้ยพี่มาตอนสิบครึ่งตรงเวลานะครับถ้าถ้ามาไม่ทันพี่บอกนะเพราะว่าสิบเอ็ดโมงผมมีธุระผมต้องไปข้างนอกแล้วผมผม อยู่บ้านต่อไม่ได้จริงๆคือถ้าถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นอะแล้วแล้วช่างแอร์แม่งเสือกแบบเฮ้ยน้องพี่มาแล้วสิบเอ็ดโมงตอนที่คุณแบบออกไปแล้วคุณต้องออกไปทำงานอะ เป็นคุณคุณจะทำไง ถ้าช่างแอร์แม่งแคปมาประจานใน Twitter แบบเนี้ย แล้วมีแต่คนด่า แล้วคุณจะ นัดผ่านแอปเสียค่ามัดจำ แต่ว่ามันมี ประสบการณ์ของคนที่ไม่ได้นัดผ่านแอปเยอะมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จ่ายไงฮะ <laughs> นึกออกใช่ไหม คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยคือ คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นแอป แล้วมัน อันนี้แยกกันก่อนถ้าสมมุติว่ามันเป็นแอปมันมีการคัดกรองช่างมันมีการให้เรตติ้งช่างแล้วถ้าสมมุติว่าช่างไม่ไปตามนัดถ้าจ่ายค่ามัดจำแล้วหรือช่างทำงานไม่ดีถ้าจ่ายค่ามัดจำแล้วมีการรีวิวไม่ดีแล้วช่างมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนจากแอปได้แล้วแอปมันทำให้ช่างมีงานเยอะอันนี้มันมีระบบนิเวศในแอปอันนี้ผมเข้าใจเออมีตัวกลางคือคือนึกออกบอกว่าพอมันมีระบบนิเวศมันมีการกำกับดูแลเนี่ยคือลูกค้าจ่ายเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าได้คุณภาพที่เยอะกว่าผมว่า ลูกค้าไม่กังวลที่จะจ่ายค่ามัดจำแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเรียกช่างแอร์มาล้างแอร์กันแบบบ้านๆเนี่ย คือผมคิดว่ามันต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าใช้งานกันเป็นเวลานานมันถึงจะแบบเฮ้ยคนนี้ไว้ใจได้นู่นนี่นั่น อ่ะอันนี้พูดกันตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเปรียบเทียบกันในกรณีเนี้ย อ๋อเขาก็มีการรีวิวมีการส่งการบ้าน ผมเคยนัดช่างล้างแอร์คอนโดผมผมไปสายสิบห้านาทีเขาก็ไม่ล้างให้ผมผมต้องจองคิวใหม่สามเดือนเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ก็ พี่บ่วงจะล้างแอร์เหรอครับ เออใช่ครับตอนแรกก็ กำลังกำลังจะล้างแอร์อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำแอร์หยดรัวๆเลย เคยล้างแอร์ตัวท็อปไหมเออ ช่างแอร์มันมีตัวท็อปด้วยเหรอครับผมก็เห็นเขามาล้างก็ปกตินะคือคือที่บ้านผมเนี่ยมี contact ช่างล้างแอร์อยู่เป็นเป็นช่างที่แบบว่าเขามากันเป็นคู่ชายหญิงนะครับ เป็นคุณลุงกับคุณป้ามาล้างแอร์พ่อผมเขา รู้จัก แล้วตู้เย็นต้องล้างไหมครับเออตู้เย็นก็ นานๆล้างทีครับถ้ามันสกปรกก็ก็นานๆล้างทีนะเออ ล้างตู้เย็นปกติล้างตู้เย็นผมก็ล้างเองครับหรือไม่ก็พ่อผมเขาเห็นตู้เย็นสกปรกแบบว่าทำอะไรหกในตู้เย็นก็ก็ล้างเองครับไม่ได้จ้างให้ คนอื่นมาล้างครับ โห คือนี่ผมเลื่อนลงมาเยอะมากนะก็ยังเห็นว่า
มัดจำไปแล้วโดนบิดทำไง
ก็ถ้าถ้ามัดจำไปแล้วโดนบิดแล้วมาโพสต์ถ้าถ้าเป็นอารมณ์ผู้ชายแบบว่านัดล้างแอร์แล้วก็ มัดจำไปแล้วแล้วโดนบิดแล้วมาโพสต์แบบจะประจานเขาก็จะบอกว่ามึงโง่เองอะน้อง <laughs> เฮ้ยมึงโง่เองอะ แล้วทำไมมึง <laughs> มึงไม่ไปหาถึงที่อะ สถานที่ก็มีจะนัดเขามาล้างแอร์ที่บ้านมึงก็ไปหาช่างล้างแอร์ที่บ้านเลยหรือไปหาที่ร้านเลยดิก็โดนด่าอีก เออแต่แต่ผมเลื่อนลงมานี่มันก็ยังโอ้โหคนก็ยังแบบให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะรวมถึงทั้งกลด่าสาปแช่งคนที่นัดล้างแอร์นะครับ อันนี้ผมว่าแล้วย้ำอีกครั้งอันนี้ผมย้ำอีกครั้งนะทวีตนี้คนเห็น สองจุดเจ็ด ล้านทวีตนะอ่ะเดี๋ยวลองดู quote สักหน่อยครับดู quote สักหน่อยว่าเขา quote ไปยังไงบ้าง หนูกลัวไปหมดมาไกลบ้านมากๆแต่ไม่กลัวที่จะไปเจอคนแปลกหน้าดึกๆดื่นๆมองบนเฮ้ย อันนี้อย่างน้อยๆเขาก็ดูมี มาสมอง <laughs> หลากหลายมุมมองส่วนตัวเคยเจอแบบ นัดแล้วมัดจำแล้วหาย เจอคนคิดดีจริงใจรับผิดชอบงานที่ก็ดีไป ยุคนี้ต้องระวังตัวเองกันด้วยครับ บางคนเจอหน้าตาดีหุ่นดีโดนมอมยาก็มีหลากหลายประเภทเคสน้องน่าสงสารนะแต่จะบอกให้ว่ามีคนไม่ดีอีกเยอะตัวอักษรที่พิมพ์ไม่ได้บอกถึงสภาพจิตใจครับระวังตัวดีที่สุด นี่แหละทำไมต้องเก็บมัดจำ ใจดีไม่เก็บมัดจำก็โดนหลอก พอจะเก็บมัดจำก็มาหาว่าหลอก มีเงินแล้วนิสัยแบบนี้เก็บไว้ชักเองเถอะเลวมากๆ เหี้ยมากเงี่ยนแบบอุบาทสันดานเสีย
เวลาผู้ชายซื้อแล้วมาถึงได้คนไม่ตรงปก มึงบอกว่าน้องที่นัดไม่ว่างเอาเอาไปเหอะพี่ กูฉุนว่ะ
<laughs> เฮ้ย นี่ประสบการณ์ตรงปะเนี่ย นี่ประสบการณ์ตรงเหรอครับ นี่ก็ไม่เคยมัดจำให้ใจมากๆ โชคดีที่เจอแต่พี่ดีๆ แต่ก็มีพูดจาไม่น่ารักบ้าง แต่ส่วนใหญ่น่ารัก มีคนนึงเจอกัน สองสาม รอบ พี่น่ารัก จนเราให้เรทพันสอง แต่พี่ก็ให้กลับ สองพัน ไม่ได้เห็นแก่เงินนะ แต่พี่เขาก็ซับเราไง เขาออกค่าห้องเอง แต่ทุกวันนี้ไม่เจอกันละ เพราะไม่รับงาน ลูกค้าก็กระจอก สภาพคงจนๆ ไม่ค่อยมีปัญญาหาตังค์อะอีดอก แต่กูไปทำงานอีเวนต์ไปไกล คำนวณไม่คุ้มค่าเดินทาง หรืออันตรายก็ไม่ไปจ้า คุณรู้ป่ะ <laughs> เรื่องเนี้ย ตอนที่ผมอ่านเนี่ย ผมคิดอยู่แค่อย่างเดียวเลย คืออะไรรู้ป่ะ ผมคิดอยู่แค่อย่างเดียวเลย สรรพากรแม่งยิ้มเลย <laughs> สรรพากรแบบ โอ้ คือในทวีตนี้กะหรี่โชว์ตัวกันเต็มเลย สรรพากรแบบ money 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 คือ ผมอยากให้ครั้งนะ ส่วนตัวผม ผมไม่อะไรกับคนที่ เอ่อ ขายตัว คือ คือชีวิตใครชีวิตมัน ผมพูดเรื่องนี้ ผมพูดกี่ครั้ง ผมก็ยืนยันคำเดิม ผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้สนับสนุน ถ้าคุณไม่ได้ประกาศ ถ้าคุณไม่ได้บอกว่า เฮ้ย อาชีพฉันเนี่ยดี ทุกคนต้องมาทำอาชีพฉัน โดยเฉพาะพูดแบบ ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าแบบใครจะได้ยินบ้าง แบบ คนรุ่นใหม่ อะไรแบบนี้จะได้ยิน คือถ้าคุณไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะ ผมไม่มีปัญหานะเว้ย คือที่มีปัญหาจริงๆอ่ะ คือการที่แบบออกมา glorify หรือออกมาบอกว่าอาชีพนี้แม่งดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำให้คนรุ่นใหม่แม่งหลงผิดไปทำ คือสุดท้ายทุกอย่างบนโลกนี้ครับ ที่มันเป็นแบบ adult entertaining อ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องดีหรอก มันไม่ใช่แค่เรื่องการขายตัว เปิดผับอย่างงี้ คือไปนั่งกินแอลกอฮอล์ครับ ไม่ใช่เรื่องดีหรอก หรือว่าไปทำอะไรเสี่ยงๆอ่ะ อะไรก็ตามที่มันมีผลกระทบที่ตาม ตาม ตามมาในด้านแย่ๆอย่างเงี้ย ร้านอาหารของหวานเงี้ย ของหวานมันก็ไม่ใช่เรื่องดี กินของหวานระยะยาว เป็นเบาหวาน เป็นหัวใจ เป็นความดัน นึกออกใช่ไหมฮะ แต่สุดท้ายอ่ะ คือ มองกันตามความเป็นจริงอะทุกคนแม่งแบบเฮ้ยชีวิตมันเครียดอันนี้ผมก็ไม่ได้จะบอกว่าโลกนี้แม่งสวยงามนะมองกันตามความเป็นจริงผมเองก็มองแบบเรียวๆชีวิตนี้แม่งให้มันมัน มันโหดร้ายต่อคนเว้ยคนแม่งถึงต้องแบบหาอะไรมาฮีลใจตัวเองอ่ะไม่ว่าจะทางใดก็ทางนึงอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนึกออกใช่ไหม หรืออย่ามาป่าวประกาศว่าสิ่งที่คุณทำแม่งดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่โอเคเว้ย ใครจะทำอะไรก็ทำไป เรื่องของคุณ แต่ ดูแล คนรุ่นใหม่ด้วยอย่าไปมอมเมาคนรุ่นใหม่นึกออกใช่ไหมฮะคือคือแน่นอนว่าแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะมีดีกรีความ ความบัดซบของมันบางอย่างอาจจะมากหน่อยบางอย่างอาจจะน้อยหน่อยอย่างที่ผมบอกคือคือร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยคนก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแย่อะไรก็ของหวาน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ก็เราเราก็จะเห็นกันแล้วว่า ของหวานแม่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพแค่ไหน เอ่อมีเยอะแยะครับบุหรี่ มีอะไรอีกอะพวกยาเสพติดทั้งหลายอะไรแบบเนี้ยยาเสพติดทั้งหลายแม่งก็มีระดับ ความรุนแรงอีก มีระดับมุมมองของคนในสังคมที่แตกต่างกันออกไปอีก บุหรี่กัญชาเหล้าเฮโรอีนยาอีพวกนี้คือคือแต่ละที่แต่ละคน มุมมองแต่ละมุมมองหรือกฎหมายก็ไม่เหมือนกันนึกออกใช่ไหม แต่สุดท้ายนั่นแหละ ผมผมย้ำอีกครั้งว่ามัน ผมมองว่ามันเฉยๆนะ แต่ที่งงก็คือเหล่าคนที่ เปลี่ยนความคิดไปมาเนี่ยแหละ ก็ น่าสนใจนะ น่าสนใจที่ใน reply เนี่ย จะเห็นไปในทางเดียวกันก็คือ reply ไปในทางให้กำลังใจหรือแบบสามถามสารทุกข์สุขดิบไม่ค่อยมีคนด่าอาจจะเพราะว่าด่าแล้วโดนด่ากลับ แต่ว่าใน quote อะ จะจะ quote กันมาแบบว่า ตั้งข้อสังเกตค่อนข้างเยอะว่าแบบเฮ้ย เรื่องนี้แม่งแปลกๆหรือแบบเฮ้ยก็คุณไป late เองอะไรแบบเนี้ย คือสุดท้ายอ่ะมันเป็นการทำงานอ่ะคุณ ถ้าคุณจะบอกว่าแบบเฮ้ยอาชีพเรามันก็อาชีพสุจริต คุณก็ต้องปฏิบัติกับอาชีพของคุณเหมือนการทำงานเหมือนอาชีพอื่นๆนั่นแหละว่าแบบเอ้า ก็ในเมื่อมันเป็นการทำงานอ่ะคุณไปสายอ่ะ มันมันจะยังไงอ่ะลูกค้าเขาก็บอกแล้วนี่ว่ามาตีสามครึ่งอ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่าเอ้ยลูกค้าตอบช้า กว่าลูกค้าจะ confirm ก็ตีสองกว่าแล้วแล้วทำไมคุณไม่บอกเขาไปอ่ะว่าเฮ้ยถ้า confirm ตอนนี้ไปไม่ทัน มันนึกออกใช่ไหมฮะมันการทำงานอ่ะ แม่งก็ต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนั่นแหละ ผมติดหีอันตรายไหมครับ อันตรายครับ ไม่มี ไม่มีเงินเก็บเนี่ย เอ่อสิ้นเนื้อประดาตัว เอ่อตอนแก่ไปใครจะดูแลล่ะครับ นี่ยังไม่นับโรคภัยไข้เจ็บอีกนะ โรคติดต่อทางเพศเยอะแยะครับก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะ